สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับเป็นงาน King of Artist ฮะ The Monkey D. Luffy Gear 4 สี Special กับร่างของ Snake Man นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เรารีวิวเป็นตัว Boundman ไปนะฮะ Boundman ตัวนี้จะเป็นตัว Snake Man ซึ่งจะเป็นตัวที่รีออกมาเหมือนกัน <coughs> นะฮะหน้ากล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านข้าง ออกมาเป็น2ตัว ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง นะฮะด้านบน และก็ด้านล่าง นี้จะมาแกะ ดูข้างในกัน ซึ่งลิงก์ตัวเก่านะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในคลิปให้ดูแล้วกันนะฮะเราลองไปลองเทียบดูแล้วกันว่าตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ยมันต่างกันที่อะไร ซึ่งตัวนี้นะฮะจะมีบับเบิ้ลห่อมาให้ด้วย นี่ ในถุงก็จะมาเป็นลักษณะของถุงถุงเดียว นะฮะก็คือจะมีแบ่งเป็นที่ตัวเนี่ยจะมีกระดาษ ห่อกั้นไว้อีกทีหนึ่งด้วย มีฐานนะฮะจะเป็นรูปควันมีหัวแล้วก็มีแขน มีลักษณะแบบนี้ นี่เราจะมาแกะรีวิวดูข้างในกัน อันนี้นะฮะตัวก็คือจะมีไอ้นี่เคลือบไว้ กั้นตัวควันไว้อีกทีหนึ่ง <coughs> ซึ่งตัวนี้ควันมันจะติดมาที่ตัวเลยนะฮะไม่ได้แยกมาเหมือนตัวบาวแมน ซึ่งอันนี้จะออกเป็นควันแข็งไปเลย ตัวนี้ก็คือ นะฮะเป็นสีก็จะเป็นออกเหลือบๆแดงๆเหมือนกัน กางเกงออกสีอ่อนกว่าคราวที่แล้วนะฮะอันนี้จะรีแบบไฮไลท์สีอ่อนเยอะกว่า นี่ ตัวก็จะเป็นชุดเสื้อสีดำนะข้างหลังจะมีหมวกอันนี้จะเป็นหมวกซ้อน2ใบเนี่ยถ้าต้องไปสังเกตดูเป็นหมวกข้างนอกใบหนึ่งแล้วก็มีหมวกฟางซ่อนอยู่ข้างในอีกอันหนึ่ง ควันก็ออกจะเป็นสีแบบม่วงๆ ชึบ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ฐานนะฮะก็จะเป็นรูปควันเหมือนกัน นี่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหัว ซึ่งหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้จะแยกหัวออกมาหัวก็จะเป็นตั้งๆแบบซูเปอร์ไซยา นะฮะแบบนี้เลยชึบ นี่ หน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ก็จะมีเป็นแขนอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นแบบสีออกแบบเหลือบแดงๆอยู่เหมือนกัน ก็จะมีเป็นลายของฮาคิอยู่นะฮะ อ่ะอันนี้เราจะมาประกอบดูเลยนะฮะ ตัวนี้จะประกอบไม่ยากเท่ากับตัวที่แล้วเพราะว่าควันมันจะ ติดมาให้เลย อ่ะตัวนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็คือรายละเอียดมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่เป็นร่าง Snake Man นี่ ที่กำลังสู้อยู่ แล้วทีนี้จะมา หมุนให้ดูช้าๆไซส์นี้เลยล่ะ นี่ นะครับ นี่ อันนี้ความสูงของตัวนี้นะครับมันจะอยู่ที่ ถึงนี่นะ มันจะอยู่ประมาณ17ครึ่งอ่ะผมตีว่าเป็น17แล้วกัน นี่ประมาณ17นะฮะตัวนี้จะอยู่ประมาณ17เซน ชึบมันจะหักลบส่วนที่มันเกินในไม้บรรทัดมาหน่อยหนึ่ง นะฮะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทางค่ายเนี่ยเขารีออกมาเป็นตัวที่2แล้วก็ใช้คำว่าสี special กับ King of Artist นะก็คือมันเป็นเรื่องปกติของ King of Artist ที่ก่อนในนี้ก็จะมีโซโลโหกี่สีอ่ะ4 5 6 สีเลยมั้งอย่างตัว Luffy ก็ออกมา3 4 5 สีเหมือนกันซึ่งตัวนี้จะมีหลายสีก็ไม่แปลกครับโอเคนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO Toys ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ